วันนี้นะคะมาต้มมาม่าไม่ใส่เนื้อหมูนะคะ ใส่กระใบตำลึง เพราะคนไม่ค่อยสบายอยากกินแบบนี้กลัวแกกลัวอ้วน ไม่ใช่กลัวอ้วกนะคะอภัยนะขออภัยนะคะกลัวอ้วก นะคะกินหมูก็นี่นะคะไม่ค่อยสบายก็เลยต้องทำมาม่านะคะ ให้กับคนที่ ไม่ค่อยสบายนะคะ นะเพราะว่าไม่เอาหมูอยากกินนิ่มๆนะคะ นี่นะคะใส่ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะมาม่านะคะ เขาแบบอยากกินแบบจืดๆรสจืดๆเราก็ทำให้ นะคะ กินแบบนี้ค่ะเราก็เอา นี่นะคะ ลงไปเลยจ้า วันนี้ก็ง่ายๆสำหรับคนไม่ค่อยสบายนะคะ มาม่าง่ายๆสำหรับคนไม่ค่อยสบาย เราบีบแบบนี้เลยนะคะ นะคะไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยนะคะ เราต้องบีบนี่ให้ นี่แล้วก็ลงไปนะคะ กินเขากินข้าวไม่ได้อยากกินแบบนี้แต่ไม่เอาเนื้อหมู นี่ค่ะจะเป็นเส้นอย่างเดียวจ้ะ นี่นะคะ เราก็บริการให้นะคะ แล้วเราใส่ผักตำลึงนะคะเห็นไหมคะอันนี้ผักสดๆนะคะเอามา บนบ้านเลยค่ะ ไปเด็ดมาสักพักนึงนะคะ แล้วลงมาทำให้ คนป่วยคนไม่สบาย ให้เขานอนกิน นี่ค่ะ ก็ได้แบบนี้นะไม่มีหมูไม่มีอะไรนะคะกินแบบ ง่ายๆไปเลยเนาะ ไม่เอาผักอะไรไปกินผักตำลึงเดี๋ยวขอให้เขานิ่มหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้กินมีคือว่า มาม่าตำลึงนะคะอันนี้เรียกง่ายๆ มาม่าต้มยำนะคะตำลึงนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละเขากินง่ายสำหรับ กินข้าวไม่ได้ นะคะเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยพอแล้วค่ะเดี๋ยวอืด เดี๋ยวหยอดน้ำปลานิดนึงนะคะ หยอด น้ำปลานิดนึงนะคะเดี๋ยวเราหาถ้วยใส่ก่อนจ้ะ ให้กินข้าวได้หน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้ แค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะ ชามจะใหญ่ ใช้ตำลึงก็มีประโยชน์นะคะ ไม่ต้อง บางคน ถ้าไม่ค่อยสบายหมูเขาก็ไม่ค่อยอยากกินนะคะ มันจะอ้วก ก็เลยใช้แบบนี้เลยจ้ะ อยากกินมาม่าง่ายๆนะคะ มีติดบ้านไว้มันก็ดี นี่จืดเลยนะคะ สำหรับคนไม่ค่อยสบายนะคะ จะกินแบบจืดๆนะคะ จืดๆแซ่บๆไม่ได้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ผักติดตรงนี้หน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ นี่เลยค่ะ มันก็ดูรสมันก็จืดๆนั่นแหละค่ะ นะคะ รสจืดมากเลย เห็นไหมคะเนี่ย นี่นะคะ จืดค่ะ เขาบอกว่าขอพริกป่นสักนิดนึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะมาม่า ของผู้ ที่แบบอยากจะทานมาม่านะคะ ที่แบบว่าไม่รสจัดแล้วก็กินข้าวไม่ค่อยได้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ